นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทหราจะมหันตาจะ เยภาลาเยจะ Bundita สัพเพมัจจุวสังยันติ สัพเพมัจจุปรายนานติ ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวจีสุนทร เจ้าอาวาสวัดหนองแกใหม่ เจ้าคณะตำบลแจระแม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน ขอเจริญพร คณะศรัทธา และญาติพี่น้องทั้งหลาย ณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้ รับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา ในปัจฉิมกถาพรรณนาศาสโนวาท ประกาศคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธาเพิ่มพูนกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันณศาลาธรรมสังเวช วัดพระธาตุหนองบัวแห่งนี้ ก่อนอื่นนั้นอาตมาจะได้ ขอแสดงความเสียใจ ในการอนิจจกรรมจากไป ของคุณพ่อเพียรพิลาภ ร่วมกับทาง คณะเจ้าภาพและญาติมิตรทั้งหลาย การแสดงธรรมในวันนี้ อาตมาจะได้กล่าวปรารภเหตุเนื่องในการบำเพ็ญทักษิณานุปาทานกิจ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อเพียรพิลาภ ผู้วายชน ที่ทางคณะท่านเจ้าภาพนั้น อันประกอบไปด้วยกุลบุตรกุลธิดา ลูกหลานญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดทั้งญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานบำเพ็ญกุศลศพขึ้น เบื้องต้นโดยจัดให้มีการสวดพระอภิธรรม ในคืนที่ผ่านมา และในโอกาสเดียวกันนั้นก็ได้กราบอาราธนานิมนต์ พระเจ้าพระสงฆ์มาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ เพื่อเป็นการหล่อหลอมดวงใจ ของสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ให้มีใจ สดับรับฟังคำสอน ในทางพระพุทธศาสนาไปพร้อมกันด้วย ฉะนั้นแล้วการกล่าวธรรมในวันนี้ อาตมาจะได้กล่าว ตามบทที่ได้ยกมาในเบื้องต้น โดยให้ชื่อว่าจุดจบของชีวิต ซึ่งจะได้อธิบายเป็นลำดับจนกว่าจะยุติลงตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ฉะนั้นท่านทั้งหลาย เขาบอกว่าชีวิตของคนเรานั้น มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีใครไม่มีบุคคลใดสามารถ หลีกหนี หรือ หลบไปพ้นได้ ฉะนั้นท่านบอกว่าชีวิตของคนเราก็มีแค่นี้แหละ พอเกิดมา เอ่อ เราก็ เอ่อ เราได้ใช้ชีวิตได้ลืมตาดูโลกอันตรการตาดุจราชรถ เอ่อ พอเติบใหญ่ขึ้นมาก็ต้องแสวงหาขวนขวาย ก็ต้องศึกษาเล่าเรียน มีหน้าที่การงาน พอแก่ตัวลงมาก็ต้อง เอ่อ พักผ่อนหย่อนใจ เอ่อ และในท้ายที่สุดชีวิตของคนเราก็หนีจากความตายไม่ได้ แม้แต่คนเดียว ฉะนั้นท่านบอกว่า ชีวิตของเรานั้น ตรงกับหลักห้าอ ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเอาไว้ อที่หนึ่งนั้นก็คืออนิจจัง อนิจจังก็คือความไม่เที่ยง นี่แหละท่านทั้งหลาย ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนจากที่เราเคยลุก นั่งแล้วก็ยืนเดินสบาย เอ่อ และต่อมาเราก็ต้องใช้ไม้เท้าเป็นเครื่องนำทาง และในท้ายที่สุดเราก็ต้องเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง เอ่อ ในท้ายที่สุดเราก็ไปไหนมาไหนไม่ได้ วาระสุดท้ายของชีวิตเท่านั้นคือคำตอบ ของเราท่านทั้งหลาย นี่แหละท่านบอกว่าความจริงของชีวิตมีเท่านี้ ประการที่สองก็คืออทุวังชีวิตัง ชีวิตของคนเรานั้นไม่ยั่งยืน เราเกิดมา บางคนบอกว่า เราเหลือเวลาอีกเยอะ เราเหลือเวลาใช้ชีวิตอีกเยอะ แต่หารู้ไม่ว่า วันเวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราเอากลับคืนมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่เราบอกว่าชีวิตของเรามันไม่ยั่งยืน มันไม่เที่ยงแท้นะ เราใช้ชีวิตของเราให้คุ้มค่าแล้วหรือยัง อ่า เพราะฉะนั้น คุณพ่อ เพียรพิลาภ ท่านใช้อายุท่านใช้ ชีวิตมาพอสมควร อายุ แปดสิบสี่ ปี ถือว่าท่านมีอายุยืน แต่เราท่านทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ณที่นี้ จะมีอายุยืนเท่าคุณพ่อเพียร พิลาภหรือเปล่า นี่คือ คำที่เราจะต้องหาคำตอบ จากนั้นแล้วนี่แหละท่านทั้งหลาย ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน อ่า นี่คืออที่สอง อที่สามก็คืออวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ นี่แหละเขาบอกว่า เราจะตายแน่ๆ ทุกคนจะตายแน่ๆ ไม่มีใครในโลกนี้ เอ่อ ไม่ตาย ไม่มีใครในโลกนี้ ไม่วอดวาย ไม่มีใครในโลกนี้ เอ่อ ไม่กลับคืนสู่ธรรมชาติ ทุกชีวิตล้วนแล้วแต่ อยู่ที่กฎไตรลักษณ์ ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตากันหมด เราจะต้องท่องไว้เสมอว่า เราจะต้องตายแน่ๆ เมื่อเราท่องแล้วท่านบอกว่าชีวิตของเราก็ดำเนินต่อไป แต่มีอยู่ทางหนึ่งก็คือจะทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนั่นเอง อที่สี่ อาจิรัง คือชีวิตไม่ได้ตั้งอยู่นาน เอ่อ เพราะเขาให้มา บางคนเขาให้มา หกสิบ ปี บางคนเขาให้มา พอเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็ลาจากโลกนี้ไปซะแล้ว บางคนก็ได้ใช้ชีวิตมาหน่อย ป่วยเป็นโรค แล้วก็ตายจากโลกนี้ไป บางคนดีหน่อยก็เกิดมา ก็ได้ใช้ชีวิตมีครอบครัว ที่อบอุ่น สร้างครอบครัว ที่อบอุ่น และก็หลังจากนั้นก็จากละลาจากโลกนี้ไป บางคนก็เห็นลูกเห็นหลานอยู่ มาสร้างรากฐานความเจริญให้แก่ตนเองและครอบครัวเห็นลูกเห็นหลานเจริญรุ่งเรืองเติบโต ผู้เป็นพ่อค่อยลาจากโลกนี้ไป อย่างเช่นคุณพ่อเพียรพิลาภ ท่านใช้ชีวิตอายุมาถึง แปดสิบสี่ ปี ท่านก็มีครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ท่านมีลูกเป็นที่รักมีหลานเป็นที่รักเต็มบ้านเต็มเมืองมีภาระหน้าที่การงาน ท่านไม่ห่วงอะไรอีกแล้ว ท่านก็ได้จากโลกนี้ไปด้วยอาการอันสงบ นี่แหละท่านบอกว่าชีวิตของคนเรา แม้เราจะใช้ชีวิตปกติธรรมดา แต่หารู้ไม่ว่า วินาทีเสี้ยววินาทีที่เราใช้ไปทุกวันทุกวันนี้ มันไปมันผ่านไปเรื่อยๆ มันผ่านไปเรื่อย เราจะย้อนเอากลับคืนมาก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่แหละท่านทั้งหลาย เราตกอยู่ในกฎนี้ ประการที่ห้า อานัตตา ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีตัวไม่มีกูของกู ไม่ลูกหลานของกู บ้านของกู รถคันงามของกู แล้วอะไรก็ของกูทั้งหมด ทั้งมวลนั้นเป็นแต่เพียง ความปรารถนาที่เราอยู่อาศัยในโลกใบนี้ เมื่อเราจากโลกนี้ไปอะไรที่เป็นของกู อันนั้นก็ของกู อันนี้ก็ของกู เราไม่สามารถที่จะเอาไปด้วยได้ เรามาตัวเปล่า เราก็ไปตัวเปล่า นี่แหละท่านบอกว่าคือธรรมชาติ ของลักษณะของของห้าอ คนเราที่เกิดมาจะต้องเผชิญกับ หลักห้าอนี้ ท่องไว้ให้ขึ้นใจ อ่าท่องไว้ให้ขึ้นใจ เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทุกคนอยู่ในกฎไตรลักษณ์ทั้งหมด ไม่มีใครจะ หลบหลีกปลีกตัวไปได้ นอกจากนี้ท่านทั้งหลาย ชีวิตของคนเรานั้นท่านบอกว่า เราขนขวายแสวงหาสมบัติมาตลอดทั้งชีวิต แต่หลายคนหลายท่านนั้นไม่รู้ว่าสมบัติที่แท้จริงของเรามันมีกี่กอง นักปราชญ์ราชบัณฑิตท่านกล่าวเอาไว้ว่า เราดำเนินชีวิตตลอดทั้งชีวิตเราสะสมเราสร้างคุณสร้างบุญสร้างบารมีสร้างบ้านหลังใหญ่โตมีรถคันโก้ มีปราสาทหลังใหญ่เราหารู้ไหมว่า ในความเป็นจริงแล้วทุกคน ก็ไปไปเหมือนเหมือนกัน ก็คือตายเหมือนเหมือนกัน ย้ายจากบ้านหลังโตไปสู่บ้านหลังเดียวกัน นั่นก็คือโลงศพที่มีเป็นกรอบสี่เหลี่ยม เรานอนลงไปในนั้นเราก็ในท้ายที่สุดก็ต้องถูกไฟเผา ให้กลายเป็นผงเถ้าธุลีดิน ฉะนั้นท่านทั้งหลาย สมบัติหกกอง เอ่อที่เรามีกันทุกคนทุกท่านนี้มันคืออะไรมันมีอะไรบ้าง ฉะนั้นกองที่หนึ่งก็คือ เกิดเราเกิดบนกองดิน กินบนกองอาหาร ทำงานบนกองเงิน เดินบนกองทราย ตายบนกองฟอน ในท้ายที่สุดก็คือนอนบนกองไฟ นี่แหละท่านบอกคือชีวิต ของคนเรา ท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยว่า เกิดบนกองดิน กินบนกองอาหาร ทำงานบนกองเงิน เดินบนกองทราย ตายบนกองฟอน และในท้ายที่สุดก็ต้องนอนบนกองไฟ เหลืออะไรท่าน เหลือสุดท้ายของชีวิต ก็เหลือแต่ คุณงามความดีและบาปบุญที่เราได้สะสมเอาไว้ สร้างเอาสมเอาไว้เป็น อนุสาวรีย์แห่งความดี ที่เราจะจดจำไปตลอด นั่นแหละคือเป้าหมายของชีวิต หลายคนหลายท่านก็คงจะรู้ว่า คุณพ่อเพียรพิลาภ ท่านได้สร้างคุณงามความดีมามากมาย สมควรที่ลูกหลานจะได้จดจำจารึกเอาไว้ เป็นอนุสาวรีย์แห่งความดีเป็นตัวอย่างที่คุณพ่อได้ทำให้เราได้เห็น นี่แหละท่านบอกว่า ชีวิตของคนเรา มันก็มีเท่านี้ พอเกิดขึ้นเราตั้งอยู่ดับไปเราใช้ชีวิตมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่า เป็นผู้ที่มีบุญมาก เป็นผู้ที่มีบุญมากมีบารมีมาก ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ท่านบอกว่าเมื่อเวลาตาย กำลังมาถึงท่านบอกว่าให้พิจารณา ให้พิจารณาบทมรณสติก็คือพิจารณาถึงความตายเป็นเนืองนิด ว่าโอ้เราจักตายแน่ๆว่าเราจักตายแน่ๆท่องทุกวันตื่นเช้าขึ้นมาก็ท่องเราจักตายแน่ๆพอก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วเราก็พิจารณา บทสวดมนต์พิจารณา ความตายอยู่เนืองนิด เราจะได้ไม่เกรงกลัวต่อความตาย เราก็จะไม่ไม่หวาดกลัวต่อความตาย ฉะนั้นถ้าใครไม่ไม่มีตัวนี้ เราก็จะอาลัยห่วงหา เราจะอาลัยอาวรณ์กับชีวิตที่เรายังมีมีเหลืออยู่ ในขณะเดียวกันเราก็ เจ็บป่วยไม่สบาย เราก็อยากหายจากโรคจากภัยแต่ในท้ายที่สุดพญามัจจุราช เขาก็มาคว้าเราเอาไป จากญาติพี่น้อง ในวาระสุดท้ายชีวิตเราก็ไม่หลงเหลืออะไรอยู่แล้ว ฉะนั้นท่านทั้งหลาย สมบัติพัสถานอะไรต่างๆที่เราได้ขวนขวายสร้างมา ให้กับลูกกับหลานได้สร้างมากับไม้กับมือเรา ได้สร้าง บ้านแปลงเมืองได้ช่วย งานสังคมต่างๆสิ่งเหล่านั้น คงเหลือไว้แต่คุณงามความดีที่จะเป็นเครื่องชี้ประจักษ์ สำหรับผู้ที่จากโลกนี้ไปแล้ว ฉะนั้นท่านทั้งหลายท่านบอกว่า โลกีสมบัติจำต้องขาดกระจาย เมื่อตัวเราตายจำต้องคืนทุกอย่าง ลาภยศเงินทองมันเป็นของกลางๆไม่มีอะไรสักอย่างที่จะติดกายา มาเปล่าไปเปล่าเราท่านอย่าเฝ้าอาลัย เงินทองเขาไปไม่ได้หรอกนะท่านจ๋า หัดปลงหัดวางเสียในสังขารา ทรัพย์สินที่เคยค้าก็จำต้องเวียนคืน ฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลาย วันนี้ อุบายหลักสำคัญในการแสดงพระธรรมเทศนาก็คือการ ชี้ให้เราท่านทั้งหลาย ได้เห็นความสำคัญของชีวิตได้เห็นคุณค่าของชีวิต แม้นเราจะมาในวันนี้ เราเลยมา ด้วยความเสียสละเรามาด้วยความเป็นพี่เป็นน้องด้วยความเป็นญาติของคุณพ่อเพียรพิลาภ มาในฐานะใดก็แล้วแต่ เราได้มาเรียนรู้ได้มาซึมซับเอาว่าคุณค่าชีวิตของคนที่จากโลกนี้ไป กับคุณค่าชีวิตของคนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น มันเปรียบกันไม่ได้ ฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายเมื่อเราระลึกถึงนึกถึงคุณงามความดี สิ่งเหล่านี้ ก็จะติดตัวเราไป แม้นใครก็ตามที่เคยได้ พูดคุยสนทนากับคุณพ่อ ได้เป็นคนใกล้ชิดของคุณพ่อได้ดูแล อุปถาก ได้ดูแลได้บำรุงคุณพ่อในฐานในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ นั่นแหละคือคนที่มีความโชคดีจะได้เจริญรุ่งเรือง ในอนาคตหน้าที่การงาน นี่แหละท่านคือบอกว่า เมื่อเราได้ดูแลพ่อแม่ ผู้ที่ให้กำเนิดเรามา พอท่านละจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ในขณะเดียวกันเมื่อลูกหลาน ได้มาปฏิบัติ ได้มาทำปฏิการะต่อคุณพ่อได้มาสร้างคุณงามความดีต่อคุณพ่อในวาระสุดท้ายของชีวิต สิ่งเหล่านี้ก็จะตามติดไปถึงลูกลูกรุ่นลูกรุ่นหลาน เขาก็จะปฏิบัติกับพ่อกับแม่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละท่านทั้งหลาย สิ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้มันเป็นปฏิการะมันสามารถที่จะเชื่อมโยงเกื้อหนุนกันไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง และในท้ายที่สุด เราทุกคนทุกท่าน ก็ต้องจากไป อย่างเช่นคุณพ่อเพียรพิลาภ จะจาก เป็นหรือจากตายจากจากช้าหรือจากเร็ว ท่านทั้งหลายเราก็จะต้องจาก เช่นคุณพ่อเช่นเดียวกันทุกคน ฉะนั้นแล้วท่านบอกว่า ชีวิตของคนเรา นั้นมีค่า เราก็ต้องต้องใช้เวลาในการ ไตร่ตรองพิจารณา เส้นทางในการเดินชีวิตต่อไป หลังจากนี้อายุหกสิบปี วัยเกษียณเราจะทำอะไรท่านบอกว่า ต้องวางแผนชีวิตเอาไว้ ต้องวางแผนชีวิตเอาไว้ บางคนบางท่านสะสมทรัพย์เอาไว้เพื่อดูแลรักษาชีวิตของตนเอง เก็บสะสมเอาไว้เพื่อ ใช้ในวัยชรา เพราะต่อไปนี้ ลูกลูกหลานหลานก็อาจจะไม่ได้อยู่ ดูแลท่านทั้งหลาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแยกย้ายกันไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ และปล่อยให้ เราท่าน อยู่ นอนอยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง ในท้ายที่สุดเราก็ขาดกำลังใจ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านเตรียมไว้หรือยัง ท่านจะต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่ออะไรเพื่อ ความ เจริญรุ่งเรือง เพื่อความมีอายุมั่นขวัญยืนของเราเองนี่แหละ ฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเตรียมไว้ ในท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพก็ ขอแสดงความเสียใจจากการจากไปของคุณพ่อเพียรพิลาภ ร่วมกับทางคณะเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นแล้วขอท่านทั้งหลายจงตั้งสติ จงมี กำลังกายกำลังใจ ในการใช้ชีวิตและก็ขอให้ท่านทั้งหลาย มีชีวิตเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาท ด้วยอุบายที่อาตมาได้แสดงมา ในคราวครั้งนี้ อิมินากตปุญเยนะ ขออำนาจบุญกุศลแห่งทักษิณานุปาทานกิจ ที่คณะเจ้าภาพและลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายของคุณพ่อเพียรพิลาภ ผู้ล่วงลับพร้อมทั้งสาธุชนผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจมีไมตรีอันงดงามประกอบไปด้วย บุญกุศลเสียสละเวลาอันมีค่า ได้ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพ มาร่วมส่งสักการในพิธีฌาปนกิจศพของคุณพ่อเพียรพิลาภณ ฌาปนสถานวัดพระธาตุหนองบัวแห่งนี้ เพื่ออุทิศส่งให้ผู้วายชนโดยลำดับ ด้วยอานิสงส์แห่งการทำบุญบำเพ็ญกุศลในคราวครั้งนี้ ขอจงเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ล้อมรวมเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัย ขอจงส่งสารนี้ไปถึงเทวดาผู้มีหูทิพย์ดวงตาทิพย์ หรือหากสามารถนำไปด้วยยานวิถีใดๆก็ตาม โปรดช่วยนำเอาข่าวสารการทำบุญ อุทิศส่วนกุศลในคราวครั้งนี้ไปบอกแก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อ เพียรพิลาภ ให้ได้รับรู้รับทราบและร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเถิด และจงประสบแต่สันติสุขในสัมปรายภพ ในเบื้องหน้าสมดังเจตนาปารภของคณะเจ้าภาพจงทุกประการ เทศนาปริโยสาเน ในอวสานเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพในฐานะพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ขอตั้งสัตยาธิฐาน อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ และพระสังฆรัตนะ ทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลประทานพรให้ ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีความสุขสวัสดิ์พิวัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขภละ จงสถิตมั่นในคุณงามความดี ให้ถึงซึ่งความเจริญในมนุษยสมบัติ สวรรคสมบัติและนิพพานสมบัติสมดังมโนรส มุ่งมา่ปรารถนาทุกประการแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ รับประทานวิสัชนา พระธรรมเทศนาในปัจฉิมกถา พอสมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง